รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับวิทยุนะฮะตัวนี้เทปและวิทยุเป็นแบบหูหิ้วนะเป็นเทป2หลุมนะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA โมเดล CS-W535 นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเรา สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่เครื่องสภาพสวยนะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ มีสายไฟแถมให้นะสายไฟเส้นใหญ่เลยนะครับซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ 220 โวลต์นะครับ ช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดนะฮะถ่านใช้ถ่านเบอร์ D 4ก้อนอันนี้ไม่ได้ลองให้เลข serial ทุกอย่างข้างล่างยังอยู่นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยเริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับมีสายไฟแถมให้ซื้อไป พร้อมใช้งาน สามารถอัดจากเทปสู่เทปแบบ speed ได้นะครับแล้วมีระบบวิทยุ มีระบบ Mega Bass นะฮะระบบ Q Sound นะครับ Stereo Q Sound นะครับหูฟังเสียงปกติมีช่องเสียบมีช่องไมค์ในตัวนะฮะ วิทยุเลื่อนด้านขวาฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้อยู่ตำแหน่งที่ 2 เพราะตัวนี้ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 1 เวลาอัดจากเทปสู่เทปมันจะไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นให้อยู่ตำแหน่งที่ 2 ไว้ดีที่สุดนะครับ นี่ FM เป็น FM Stereo เลื่อนมาซ้ายมือจะเป็น AM นะฮะ
พงนะครับ ตรงนี้
อันนี้ AM นะครับ
ต้องเรียนเลย ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าพรบจราจรเนี่ย
AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์นะครับส่วน FM ถึง
เป็นอาญานะครับ
108 เมกะเฮิรตซ์นะ 92 123 Channel นี่ลากถึง 108 นะครับมันไม่ได้สุดที่
นะครับเป็นอาญาแต่เป็นลหุโทษ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝ่าไฟแดงนี่หนึ่งละ
92 นะครับ
นะครับ สองนะครับ
โทนปรับได้ปกติเลื่อนมาด้านขวาจะเป็น FM นะครับ นี่ FM Stereo นะสถานะไฟติดครบนะ
คำพูดหนึ่ง ที่มันซ่านมันซึ้ง
นั้น
โปรดจงได้เอ่ยคำ
น้ำตามหนึ่งแก้ว เนื่องจากไม่มีสารกันบูดเปิดขวดแล้วควรเก็บไว้ในตู้เย็น
โทนปรับได้ปกตินะครับนี่ปุ่มโทนนะครับ อันนี้ volume นะครับ
สุขกายสบายใจ
เนี่ยโทนปรับได้หมดเลย
กับน้ำมังคุดทิพย์มงคลตองห้าตราพนาริน
ทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
น้ำมังคุดในกล่องสีน้ำเงิน
กด play บวก record นะครับเครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากเทปสู่เทปแบบ speed ได้นะฮะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยอดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านพันโทไพโรจน์พนารินทร์
เลื่อนมาด้านนี้ก็เป็นตัวเลือกวิทยุด้วยนะตัวนี้วิทยุ mono นะครับ วิทยุสเตอริโอเลื่อนมาที่2 ที่ 3นะเลื่อนที่ 2นะครับ
ที่ท่านได้ผลิตสินค้าดีๆ มาให้พวกเราได้รับประทานกัน มีประโยชน์มาก
ตัวนี้เป็นระบบ Q Sound
โดยเฉพาะน้ำมังคุดผสมสมุนไพรตราพนารินเนี่ย
นะครับ Off นี่เป็น Stereo On เป็น
นะครับมีประโยชน์จริงๆ
Q Sound นะครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทดลอง
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปนะครับกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะเปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะ ฮะตัวนี้ ระบบอัดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตอัดอีกรอบหนึ่ง
จากท่านววชิระเมธี
ในการปฏิบัติธรรมตามแนวพุทธนั้น เรามัก
อัดจากวิทยุนี่จะเข้าช้าเดี๋ยวทดลองอัดจากเทปสู่เทปดูนะครับ อัดจากหลุมนี้มาหลุมนี้
幸せ。
อัดธรรมดาจะอยู่ตำแหน่งนี้อัดแบบ speed อยู่ขวาสุด ทดสอบดูนะครับ ลองฟังที่อัดจากหลุมนี้มาหลุมนี้ดูนะ ฮะที่อัดเมื่อกี้นะจากหลุมซ้ายมาหลุมขวานะครับ
瞳閉じれば
ครับจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบเทปทีละหลุมนะเริ่มจากหลุมหนึ่งนะครับ
夕焼け
ระบบ Surround นะครับ
雲よ、私は行きたいふるさとへ。
หลุม2นะครับเสียงสม่ำเสมอเท่ากันนะเพราะว่าสายพานใหม่ไปเรียบร้อยนะครับ
幼い日の心のまま今。
สามารถเล่นสลับกันได้เลยนะครับเล่นสลับกันได้เลย พอดีตัวนี้ไม่มีเพลง
浜辺で歌おう瞳。
เทปเสียงดีทั้ง2หลุมนะครับสภาพหัวอ่านใหม่เอี่ยมสายพานใหม่นะครับโอเคครับจบการรีวิวขอบคุณครับ